จับปูตอนกลางคืนค่ะ ตอนนี้อากาศอยู่ที่ 12 องศานะคะ ฝ่ายชายกำลังจับปูค่ะ <laughs> หนาว <laughs> เมื่อกี้แอบเห็น สองตัวนี้ สองตัวนี้หยอกกันนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ อยู่ในรูนะคะ ลงน้ำเดี๋ยวค่ะพี่น้องว่ามันธรรมดาเด้นี่ อากาศอยู่ที่ 11-12 องศานะคะ แต่ว่าเราสองคนยังลุยน้ำจับปูกันอยู่นะคะ บรรยากาศก็จะเป็นมืดๆประมาณนี้นะคะ จับวันเว้นวันนะคะ เอามาโชว์นะคะ เพราะว่าเราต้องการวัตถุดิบนะคะ ที่มันเป็นของที่มีในฟาร์มเรานะคะ เอามาทำวัตถุดิบเพื่อเป็นการลดต้นทุนนะคะ ในการทำเมนูอาหารให้บริการนะคะ โอ้โห ประมาณ2 กิโลได้ไหมคะ
ได้นะ2 กิโล
2 กิโล
มันหนีบ
<laughs>
มันหนาวมันเจ็บ
ตอนนี้ก็มีพี่น้องนะคะ สั่งจองพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่า ช่วงนี้มันปูมันลงรูนะคะ ปูลงหูค่ะพี่น้อง ค่อนข้างที่สิหายากจักหน้อยนะคะ เพราะว่าเราก็ใช้ปูนะคะในการประกอบอาหารนะคะ ในการทำเมนูของฟาร์มเราอยู่นะคะ ก็เลยอยากให้เป็นยอดจอง pre-order พูนเด้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเมืองค่ะ หลายอยู่แต่ว่า เราต้องใช้ในการประกอบอาหารของเราด้วยนะคะคันขายให้พี่น้องเบิดนะคะเฮาก็สิบ่มีแนว <laughs> เฮ็ดเมนูค่ะ ขอให้มันเป็น pre-order ไปก่อนนะคะ โอ้ได้หลายเติบด้วยนี่
โอเค
โอเคนะคะ
หนาวแล้วครับพี่น้อง
หนาวแล้วนะคะก็สิพาพี่น้องขึ้นบ้านนะคะ
โอ้ ซักแล้ว
<laughs> ฟังแล้ว
หนาว
นี่ค่ะตัวหนึ่งอยู่ในหูน่า
ลงละ อันนี้เพิ่งขุดเลยครับนี่เพิ่งขุดเลย
นี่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 
นี่เพิ่งขุดเลยครับใน2-3รูนี่เพิ่งขุดเลย
นี่นี่อันนี้ตัวหนึ่งอ่ะ
ตัวนี้อยู่ในฟาง
ตัวหนึ่งสองตัวพุ่นอ่ะ
อยู่ในฟางปล่อยเขา
จ้ะ
เขาจะได้อุ่น พยายามจะให้ลงรูครับช่วงนี้
ให้ลงรูค่ะพี่น้องมันหนาว
จะบังคับให้ลงรูให้หมดครับ
แต่คนยังหนาวค่ะ ปูมันก็ต้องหนาวคือกันเนาะ ยอดจองที่ขอเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะเฮาก็สิขอเป็น pre-order ไปก่อนนะคะเฮาก็สิ เอามาเฮ็ดแต่เมนูอาหารนะคะ นี่เดี๋ยวเขาก็สิลงรูนะคะ
เราจะบังคับให้ลงรูให้หมดเลยครับ
ที่น้ำหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเฮาสิให้เขาลงรูนะคะน้ำหลายมันหนาว เฮาก็เลยเฮ็ดน้ำเป็นเจียๆไว้จั่งซี้นะคะ
ขนาดผมลงไปยังหนาวนะครับ ยังเย็นเลยครับ
สัมภาษณ์ค่ะหนาวแรงบ่คะ
ยังเย็นเลยครับข้างล่างนี่อยู่ในน้ำนี่ยังเย็นก็เลยว่าปูคืออยู่ได้ซะเนี่ยผมก็เลยสิให้มันลงรู
<laughs> คันบ้านเราเอิ้นก็เอิ้นขี้ตะเล่เดะเนาะหม้องนี้เนาะ
แม่น
หนาวหนาว
สิเอาน้ำให้มันเจียๆจั่งซี้เลย เพราะว่าถ้าเราน้ำหลาย เขาก็สิออกมาเล่นน้ำบัดนี้มันสิหนาว
น็อกน้ำคือกันจ้ะ
หนาวแล้วน็อกน้ำครับอากาศเย็นแรงก็คือส่ำเอาปูใส่น้ำแข็งล่ะครับ
มีโอกาสเสี่ยง
โอกาสตายหลายครับ
ค่ะ พี่น้อง จั่งใดก็ มาชิมอาหารนะคะ วัตถุดิบของฟาร์มเราเองนะคะ เมนูลาบปูอ่อมปูได้หมดเลยค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะคะหนาวแห้งก็สิขอโตพี่น้องนะคะเอาปูนะคะ
ครับ นี่เอาไปแช่น้ำนะครับ
ไปเตรียมไว้ทำเมนูพรุ่งนี้จ้า หลายค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหนาวแล้ว